เฟริน
เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันไม่อาจโถเว้ย เวนเก่า ใส่หมวกให้คุณพ่อหน่อยค่ะ เมื่อกี้มันยังไม่อาดอ่ะ
เฟรินมานี่มาใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
นะใส่หมวกใส่หมวกให้พ่อดิ
ใส่หมวกให้พ่อหน่อยค่ะ
นี่หมวกมีสองใบค่ะน้องเฟรินเลือกหมวกฟางแบบของผู้ชายให้คุณพ่อใส่
อืม แล้วของน้องเฟริน
แล้วของน้องเฟรินแบบมีโบสีชมพู โอเค <laughs> สวยจังเลยโอ้ตบมือด้วย
อืม เฟรินถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอกัน
ถ่ายวิดีโอดิว้า
ถ่ายวิดีโอ
อือหืออือหือ
เอาไฟเอาไฟ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อื ม
มนุษย์เท้าไฟค่ะ
ใส่คุณแม่หน่อย
แล้วของคุณแม่ไม่มีเหรอคะ
แล้วหมวกของคุณแม่มีเหรอคะ
ของคุณแม่อะใบไหนอะ แล้วของคุณแม่ล่ะคะ ให้แต่พ่อเหรอ เอามีหมวกฟางแค่สองใบละมั้ง <laughs> ใบอื่นก็ไม่เอานะ อยู่ข้างหน้าเต็มเลย หยิบมาแต่อันนี้ นี่ดูรูปรูปที่คุณพ่อวาด ดูรูปดูรูปต่อ อื้อหือ